สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โล คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง ตามแชนแนลเฮานะพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมามีแนวมาบอกพี่น้องว่าแบบวิธีการเฮ็ดง่ายๆนะครับเนาะ ด้วยอุปกรณ์ของเฮาครับผม ก็ฝากติดตามก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้คือเก่าเนาะครับเนาะ เพื่อคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจกันเรื่อยๆครับผม ครับ มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดงาตุ้มพี่น้อง งาตุ้ม หรือว่าสิเป็นงาตุ้มปลาไหลนะครับเนาะ งาใส่ปลาอย่างประมาณนี้ครับผม อุปกรณ์เฮาแค่ขวดน้ำกระเทียมดองครับ ขวดกระเทียมดองขวดเดียวครับผม น้ำกระเทียมดองขวดเดียวนะครับ คือมันสิเฮ็ดได้แบบง่ายๆเลยพี่น้อง ลองไปเฮ็ดใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตุ้มเนาะ เฮามาติดตามวิธีการเฮ็ดมันเลยครับผม นี่ครับ มันก็สิมีแค่ขวดน้ำนะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ มีดคัตเตอร์เฮาครับ คือมันสิมีร่องอยู่ตรงนี้นะพี่น้อง นี่ครับร่อง เฮาก็ตัดร่องสุดท้ายเลยครับ ครับ มีดคัตเตอร์เฮาตัดเลยครับ ตัดร่องเลยครับ ตัด มันเป็นขวดไอ้กระเทียมดองนะพี่น้องเด้อ นะครับ เฮาตัดออกเลย ตัดร่องๆ นี่ ตัดขาดออกไปเลยครับ บ่ให้เหลือร่องเลยพี่น้อง มันสิเป็นพอดีเลยที่เฮาตัดร่องไว้เนาะ ร่องที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้นะครับ ตัดขาดออกประมาณนี้เลยพี่น้อง นะครับ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง เฮาก็ตัดนี่ เฮาสิต้องเฉียงๆไปทางนี้เด้ เฉียงๆจักหน่อยครับผม ตัดไปนะครับ พอฮอดร่องนะครับเนาะ ฮอดร่องแล้วเฮาก็มาเฉียงตรงนี้ไปอีกนะครับ เฉียงฮอด เฮาตัดขึ้นมาฮอดซื่อร่องตรงนี้เลยพี่น้อง ตัดขึ้นมาฮอดซื่อร่อง แล้วเฮาก็มาตัดเฉียงตรงนี้อีกครับ เฉียงให้มันเป็นพันปลา ตัดให้มันเป็นเฉียงๆพี่น้อง นะครับ ให้มันเป็นเฉียงๆ แล้วตัวที่สองมาเฮาก็ตัดให้มันเป็นแหลมๆเฉียงๆคือเก่าอะครับ ตัดเฉียงๆไปคือเก่านะครับ มันสิออกมาประมาณนี้นะพี่น้อง เวลาเราตัดเฉียงๆแล้วมันสิออกมาเฉียงๆประมาณนี้พี่น้อง แต่ตัวนี้มันสิอ่อนนะครับ มันสิอ่อนครับ แล้วเราก็ตัดเฉียงไปรอบเลยครับ ครับ เราก็สิตัดไปจนรอบเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เขาก็จะตัดไปจนรอบนี้เลยพี่น้องรอบขวดเลย ครับตัดไล่ไปเรื่อยๆครับผม นะครับพอเขาตัดไปเฉียงๆสิแล้วพี่น้องมันจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้องเห็นไหม ครับมันจะอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ครับแล้วก็เขาก็ต้องนำ เสือกเขียวหรือเสือกฟางหรือเสือกฟางหรือเสือกปอหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเขาก็ตัดมายาวประมาณจะ กาประมาณเอาละพี่น้องประมาณศอกหนึ่ง ศอกประมาณแขนหนึ่งน่ะแล้วเขาก็มาทบเครื่องให้มันสิได้ศอกหนึ่งพอดี นะครับทบเครื่องเสือกฟางเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับหางทีแล้วเขาก็เอามาเข้าไปใส่ในนี่เลยพี่น้อง แล้วเขาก็จะถักรอบนี้เลยครับ นะครับพี่น้องเขาก็จะถักแบบคล้ายๆมัดไว้ล็อกไว้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่เกี่ยวง่ายๆพี่น้อง ถักมานี่เขาก็มาเกี่ยว คล้ายๆให้มันมัดไว้พี่น้อง นะครับ นะครับ เอาดึงไปเชิงๆจักหน่อย รอบนี้เลยพี่น้องรอบทิศนี้เลยครับผม รอบขวดที่เขาเฮ็ดนี่แหละ จับไป ควมกันไปทักกันไปมัดล็อกไว้ ครับแล้วก็ดึงให้มันสิแน่นจักหน่อยครับ ครับเนาะ ครับ ไปมันแน่นๆจักหน่อย นี่ เขาก็สิล็อกไว้ล็อกไว้เป็น ดึงไอ้ตัวงาตัวนี้ตัวที่เขาเฮ็ดไว้นี่ดึงให้มันตรงๆไว้ก่อน นะครับ เพื่อว่าเสือกมันจะได้เข้าล็อกมัน จะได้เข้าแบบล็อกแข็งแรงดีนะครับ นะครับ นี่ มันก็จะล็อกไว้อย่างดีเลยพี่น้อง แต่ว่าตัวปลายมันสิอ่อนดีเลยพี่น้องบ่ได้แข็งครับ นะครับแล้วก็สิอ่อนๆคล้ายๆกับเพิ่น เอาเสือกสายรัดเฮ็ดเลย โอ้ลม <laughs> ครับจุด มัดไปให้มันสีแน่นๆจักหน่อยไฟจุดเลย ลมแห้งเลยพี่น้อง อันนี้เฮ็ดอยู่หลังบ้านครับผม เนี่ย พอเรา ใส่อันนี้มาจัดให้มันเข้าล็อกดีๆครับพี่น้องนะครับ คมลงให้มันเข้าล็อกดีๆจัดล็อกให้มันอยู่ดีๆครับ เนี่ยครับพี่น้อง รอบนี้บัดนี้เฮาสิมาใส่นี่อีกตัวนึงมันก็สิเข้ามาโกบหากันจังซี่พอดีเลยครับ นี่ครับ แต่ว่าจะฟ้าไปตัดตัวนี้นะพี่น้องอย่าฟ้าตัดตัวนี้คือเฮาตัดแค่นี้ก่อนทั้งปากมันนี่อย่าฟ้าไปตัด เวลาเฮาเฮ็ดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาจังตัดครับผม เฮาจังมาตัดนี่เนาะนี่ครับเฮ็ดอันนี้ให้มันเรียบร้อยแบบนี้ก่อน นี่ครับ งาพี่น้องงาบัง งาบั้งนะครับ พาเฮ็ดวิธีผมเฮ็ดเบิ่งแล้วคือได้ที่เลยพี่น้อง พอดีเลย นี่ครับเฮาสิมาเฮ็ดอันที่สองครับคือเฮาสิ เอายับขึ้นมาประมาณครึ่งนึงครับเนี่ยครับครึ่งนึงของตัวที่เฮาตัดนี่เนาะ เนี่ยพี่น้อง เฮาสิเอายับขึ้นมาครึ่งนึง แล้วเฮาก็สิมา ถัก แล้วก็ดึงตัวนี้เข้าหากันนะครับ ถักเวลาเฮาถักแล้วเวลาเฮาถักเฮาต้อง นะครับเวลาเฮาถักเฮาต้องดึงเขาดึงให้ตรงนี้มันชิดกัน ครับดึงเข้าไปมันชิดกันครับแล้วก็จังเกี่ยวใหม่ นะครับ เพื่อที่ปรับให้มันเข้าหากันดีๆนะครับ พี่น้องเฮาต้องดึงให้ตัวนี้มันชิดเข้าหากันดีๆเพื่อให้ตัวนี้งาตัวนี้มันมาสานกันเนาะครับ นะครับ โอเคเนาะครับเนาะ นะครับแล้วเฮาก็จะถักไปรอบๆแล้วเรียบร้อยแล้วคือเฮ็ดสองบักประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่เชือกหยิบประมาณนี้พี่น้องนี่ครับเห็นบ่ นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับเนาะ แล้วที่นี่พอเวลาเฮาเฮ็ดนี่คือเฮาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเฮาถักตัวนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้แนะนำให้ถัก3รอบก็ได้นะครับเนาะ3รอบอันนี้ก็3รอบก็ได้นะครับจัดแถวมันทีๆนี่ครับมันก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องนี่เป็นงาอย่างดีเลยครับแล้วกันอ่อนพร้อมเลยพี่น้องอ่อน นะครับ นี่ครับประมาณนี้ แล้วเวลานั้นเฮาก็ ค่อยมาตัดมันสิมีร่องอยู่ตรงนี้พี่น้องแล้วเฮามาตัดซื้อร่องตรงนี้เลยครับ ร่อง นะครับ เฮาสิเอามีด คัตเตอร์เฮาตัดก่อนนะ นะครับเฮาก็มาตัด คัตเตอร์เฮาตัดก่อนพี่น้อง นะครับ ตัดแล้วเฮาค่อยเอามีดตัดเฮามาเล็มออกพี่น้องเล็มให้มันอยู่ตรงร่อง ถึงร่องที่ว่าที่มันสิเป็นร่องอยู่แล้วนะครับเนาะต้องขวดกระเทียมดองนะพี่น้องเด้อ ครับ ขวดอื่นก็สิเฮ็ดได้แต่ว่ากระเทียมดองมันสิอ่อนพี่น้องแต่ว่าขวดอันอื่นมันสิบ่อ่อนครับ นะครับถ้าเป็นขวดไอ้กระเทียมดองมันสิอ่อน คือถ้ามันบ่อ่อนมันก็ปลาสิบ่ค่อยเข้าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ มันก็สิ สบายเลยพี่น้องเนี่ย เอาสิเอาเชือกมามัดตัวนี้ไว้ นะครับ นี่ครับเพื่อเฮากันว่ามันสิหลุดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาเชือกมามัดตัวนี้ดึงขึ้นจังซี่ก็ได้ครับผม นะครับดึงจ้องไว้นะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับดึงจ้องไว้จังซี่เลย นะครับ จ้องไว้จัก นะครับมันสิเป็นร่องของมันอยู่ครับผม นะมันเป็นร่องของมันอยู่เฮาก็ ใส่เชือกฟางนะครับเพื่อบ่ให้มันเวลาเฮาใส่ เวลาปลามันดันนะพี่น้องเนาะ เวลาปลามันดันเข้าไปมันแห้งเด้ปลาไหลมันดันก็เลย นะครับเนาะเวลามันดันมันก็แห้งอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่แห้งเด้ ครับเพื่อเฮาก็ป้องกันไว้เพื่อว่าบ่ให้มัน หลุดนะครับเนาะ นะครับบ่ให้มันหลุด นะครับพอเวลาเฮาเฮ็ดถักเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง เพื่อปลาไหลมันดันมันสิตัวนี้มันสิยุ่ยนะพี่น้องเนาะเฮาก็ ข้ามร่องเป็นข้ามเฮาอาจจะเอาเชือกมัดมาดึกใส่ปากตัวนี้ครับเอาเชือกมัดตัวนี้นะครับร่องนี้มาใส่ร่องนี้ครับ เอาเชือกมัดตัวนี้มาสินใส่กับร่องตัวนี้นะพี่น้องเนาะเอาเชือกมัดตัวนี้มาดึงใส่กับร่องตัวนี้ แล้วก็เว้นระยะไปอันนึงครับ เนี่ยเว้นไปข้ามไปซ่องนึงเฮาก็มัดล้อมไปเลยมัดอ้อมไป นะครับแล้วก็สิมา เอาเชือกเขียวก็ได้หรือเชือกฟางแบบเดิมก็ได้แต่ว่าผมบ่มีเชือกฟางเนาะเชือกเขียว แล้วผมก็สิมาสอดเข้าตามรูนี่พี่น้องนะครับ ตามรูนี่ครับ เห็นบ่นี่ครับผมก็มาสอดเข้าไปตามรูนี่เนาะ ตามรูที่เฮาปาดไว้เนี่ยแหละพี่น้องเขาสิมาถักอีกรอบนึงคือถักเอาใส่เชือกฟางมันตัวที่เฮาสอดมัดตัวเนี่ยที่เฮามัดตักขึ้นมาเนี่ย ให้มันแน่นบ่ให้มันเรียบนะพี่น้องคือประมาณว่าให้มันเรียบบ่ให้มันเป็นซี่อยู่ข้างในเนาะครับเนาะ นะครับ เขาก็จะ ถักไปตามร่องนี่เลยพี่น้องสอดเข้าไปตามร่องนี่ครับผม นะครับสอดเข้าไปตามร่อง บ่ให้เชือกมันโยกไปทางใดนะครับคือเฮ็ดให้มันอยู่โตมันนะครับนะครับ นี่ครับถักเชือกเอาเชือกตัวนี้ครับถักข้างในคือถักไว้ซื่อครับ เมื่อเขาลอยเชือกตัวนี้ขึ้นแล้วเขาก็ถักไว้เลย นะครับ นี่ครับพี่น้องเฮ็ดคือมื้อนี้ผมก็นำเอางาตัวแบบเฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้อง นะครับเพื่อแค่เขาตัดเอามันก็เฮ็ดได้เลยพี่น้องนะครับตัวนี้มันก็อ่อนพี่น้องเนี่ย นะครับรับรองว่าเขาเลย ลอยๆเข้าไปเลยปลาไหลครับผม อ่อนครับพี่น้อง อ่อนมากเลยนะครับแต่ว่าหันต้องเอาเป็นขวดไอ้นั่นเลยพี่น้อง ต้องเอาเป็นขวดไอ้ กระเทียมดองนะครับเนาะขวดกระเทียมดองนะครับ เมื่อเขาเฮ็ดแล้วเขาก็อยากมาเขาก็มาเก็บตัวนี้ออกหน่อยนึง อันนี้ครับตัวที่มันงอๆ ให้มันตรงๆกันนะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้พี่น้อง นะครับเขาก็ได้งาแบบว่า บ่ได้เฮ็ดยากเลยพี่น้อง นะครับเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง แล้วก็เขาก็ เจาะหูตุ่มเขาอะซ้ำนี่อะพี่น้องตุ่มปลาไหลเนาะเขาก็เจาะหูตุ่มซ้ำนี่เขาก็เอายัดเข้าไปเลย ก็ใส่ได้เลยครับพี่น้อง นะครับเขาจับยัดเข้าไปเลยก็ได้เลยได้ใส่อะพี่น้องที่เขาเหลือใส่หรือเขาซื้อมาใส่ใส่แล้วเขาใส่เบิดแล้วขวดมันเขาก็เสียไปทิ้งเฉยๆเนาะอันนี้ก็คือเก็บขวดเปล่าที่เราใช้ดองนะครับแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่างนะครับผมว่าเอาไปทำงาตุ้มเนี่ย ดักปลาไหลนะครับอุปกรณ์ดักปลาไหลเขานี่แหละพี่น้องได้ผลแน่นอนครับผมดีดีมากเลยครับนี่ ครับแข็ง ตัวนี้นิ่มเลยน้อง นิ่มๆเลย คือคล้ายๆกับเชือกสายรัดที่เขาเจ้ามาเฮ็ดเลยครับผม ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับผม นะครับ วิธีการนั้นก็เฮ็ดตามที่ผมบอกอะ เฮ็ดง่ายๆเองครับผม แค่ตัดตัดตัดแล้วก็เย็บเข้าไปเลย ตัดตัดแล้วก็ถักถักเชือกเข้าไป ก็ได้แล้วพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆครับ เจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันใหม่กับ channel เราว่าเราจะพาไปทำอะไรดีๆ ผมก็สิมาบอก ฝากไว้คือเก่านะครับ กับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ